โอ้ สวัสดีครับ ก็สวัสดีไปยัง ทีมงานขานครนะครับ น่าจะอยู่บ้านขาครับนี่ PC 200ครับ ไปแล้ว โอ้ นี่คือฟงดงดงวะ นี่ครับ F17 ครับนี่ เพลาเดียวก็เสียวได้ครับ โอ้ ทีมงานก็อยู่ละแวกใกล้เคียงกันนะครับ นี่ เป่าเดียวครับ แบกแคทนี่เว้ยทอนี่ลั่นทุ่งครับนี่ <laughs> อ่ะ ก็เอาหางออกนะครับหางรถเกี่ยว แต่ก่อนนะครับ นี่ครับท่อเขากับ ปลายท่อบัก4 นิ้วครับ